สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้กลับมากับปิ้งนะคะ แล้วก็ในช่อง OkPk17 Channel นี้นะคะ เอาล่ะ ในวิดีโอก่อนนั้นนะคะ ก็ได้ อะไรนะ อัพ Facebook เนาะ วิดีโอ Facebook ไปพร้อมกับการทำงานนะคะ ก็มีนี่อันนี้ เราได้ทำ ผลงานนะคะ ชิ้นงานผลิตขายใน Shopee นะคะ ก็ อันนี้เป็นเส้นสุดท้ายนะคะของสีชมพูนะเราก็จะตัดต่อไปนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ด้วยนะในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ เอาละกรรไกรก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไม มี2อัน แต่ว่าจะใช้จริงอันเดียวนะคะเดี๋ยวเราก็ตัดเจ้าตัวเส้นสีชมพูนี้ให้เสร็จนะคะ อันสุดท้าย เอาละ ตัดแล้วนะ เดี๋ยวขยื่นคอมก่อน อันนี้ก็ จะใช้ ก็คือฟุตของ ฟุตเหล็กนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีอีกอันหนึ่งฟุตเหล็ก อันนี้เดี๋ยวเราจะวัดความยาวให้ดูอ้าวไม่ใช่ความยาวความกว้าง ความกว้างแต่ละตัวไม่เท่ากันนะ นี่ฟุตเหล็กเหมือนกัน แต่ว่าดูเผินๆนะ ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะเท่ากัน แต่พอเอามาเทียบกันนี่จะมีความต่างกันอยู่ คือความกว้างจะ กว้างกว่ากัน2มิลนะ เจ้าตัวนี้นะคะ นะตัวหนึ่งจะ1นิ้วพอดีเลย นะนี่นะคะ นี่สังเกตดู นะแล้วก็พอมาตัวนี้ เขาจะห่าง เห็นไหมเอ่ย ในช่วง เขาจะห่างกัน2มิล เพราะฉะนั้นแล้ว ความกว้างของไม้บรรทัด ถ้าจะเอามาใช้คู่กันก็ให้เลือกให้เท่ากันนะคะ อันนี้ก็ใช้อันเดียวนะ ช่วงนี้ ก็ใช้ตัวที่เป็น1นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัน มุมที่เป็นสัน1นิ้วนะคะ อันนี้เราก็ พยายามให้เขาตรงเส้น ไม้บรรทัดนะคะ แล้วเราก็พับไปนี่ เราจะทำ ทั้งหมดนะคะ อันนี้เขาจะเป็นกระดาษโปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์ก็จะมีกลิ่นนะคะ นะ ซึ่งเราก็หาวิธีที่จะแบบดูดกลิ่นเขาออกนะ แต่ว่า ยังไม่ได้ผล ใช้ <laughs> แอบใช้อะไรนะ ถ่าน
Wow.
นะ เอาถ่านไปดูดเหมือนแบบ ดูดกลิ่นในตู้เย็นได้อะไรเงี้ยเราก็เลยลองเอามาดูดกลิ่นสีโปสเตอร์สีสรุป ก็ ลองไป วันหนึ่งก็ยังไม่ได้ผล อันนี้คือตอนแรก <laughs> คุยไปคุยมาลืมพับแล้วก็ตัดไป ก็เลยเสียไปซะงั้นนะคะ มันก็จะได้จำนวนที่ไม่เท่ากัน กับตัวสีอื่นๆไง อันนี้ก็ นี่นะคะ สันเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาก่อนที่จะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะเราก็พยายามกรีดให้ตรงนะคะอันนี้นะพยายามที่สุดแล้ว เอาละเท่าไหร่แล้วเอ่ย โม้มา3 นาทีกว่าแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดอันนี้ต่อแต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยว มาดูว่า จะทำให้เป็นสามเหลี่ยม นะให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ อันนี้กรรไกร2อัน ตอนเริ่มต้น นี่กรรไกรตัวนี้เล็กมากเลยนะคะอันนี้นะประมาณกี่นิ้ว ตรงช่วงนี้ประมาณ2นิ้วก็ เวลาจะงับตัดนี่เห็นไหมเล็กเกินไปนะคะเราก็ ไม่เอาอะไม่ใช้ ตัวนี้ดีกว่าเทียบดูแล้วนะนี่สามารถวัด ตรงช่วงเฉียงได้นะคะอันนี้ เราก็เล็ง นี่ จิกมุมนิดนึงจะได้ตัดได้พอดีด้านล่างฐานโอเค ต่อไปก็คือการเล็ง ให้แม่นนะ อันนี้จะเป็นการผลิตเพื่อช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะคนที่ไม่มีเวลานะคะถ้าจำเป็นต้องใช้งานเจ้ามุมกระดาษนี่ก็ การมานั่งตัดเองนี่ก็คือใช้เวลาพอสมควรนะคะก็เราก็เลยทำไว้เผื่อที่ ใครอยากจะใช้แล้วก็ไม่มีเวลามานั่งตัดเองนะ สั่งซื้อได้นะคะโดยเราพยายามตัดให้ตรงนะเป็นสามเหลี่ยมตรงที่สุดนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปนั่ง ตัดนะคะนี่ เป็นสามเหลี่ยมนะคะตอนนี้นะนี่แหละคือกิจวัตรประจำวันในตอนนี้นะคะก็เลยยังไม่ได้ทำวิดีโอมาในการถักไหมพรมสัก มาลงในช่องสักเท่าไหร่นะคะก็ผลิตชิ้นงานอยู่นั่นเอง โอเค
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ